สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ Kru New มาเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .5 นะครับแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะครับ เรามาลุยกันเลยนะครับแบบฝึกหัดที่ 1.6 นะครับแสดงวิธีหาผลลบและตอบในรูปอย่างง่ายนะครับ ก่อนอื่นครูให้ความรู้กับนักเรียนก่อนนะครับเรื่องของการบวกและการลบเศษส่วนนั้นนะครับนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะครับถึงจะนำตัวเศษนั้นมาบวกหรือลบกันนะครับ มาดูข้อที่ 1 กันครับเศษ 15 ส่วนด้วย 30 ลบเศษ 7 ส่วนด้วย 20 นะครับ ก่อนอื่นนะครับนักเรียนสังเกตว่าตัวส่วนนั้นมีค่าไม่เท่ากันนะครับก็คือ 30 และ 20 นะครับครูใช้ตารางเข้าช่วยนะครับครูนำ30 และ 20 ที่เป็นตัวส่วนนะครับมาไว้ด้านซ้ายคูณด้วยจำนวนนับนะครับแล้วสังเกตว่าจำนวนที่มันซ้ำกันฮะ คือเลขอะไรเอ่ยนะครับครูทำสีให้นักเรียนนะครับเพื่อให้นักเรียนสังเกตได้ง่ายนะครับ30คูณ2ได้60ใช่ไหมครับและ20คูณ3ได้60ดังนั้นตัวส่วน 30ครูจะคูณด้วยนะครับ2นะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนครับ และตัวส่วน20ครับครูคูณด้วย3ครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ15คูณ2ครับได้30ใช่ไหมครับ30คูณ2ก็ได้60นะตัวนี้ และตัวลบนะครับ7 3 21ครับ20คูณ3ได้60ครับตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันนะครับ30ลบ21นะครับ ได้เศษ9ส่วน60นะครับซึ่งนะครับนักเรียนจะตอบตัวนี้ก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่านะฮะมันยังไม่ใช่เศษส่วนอย่างต่ำซึ่ง การตอบนะครับส่วนใหญ่นั้นนะครับเขาจะนิยมตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ9กับ60นะครับครูสามารถนำ3นะครับมาหารนะครับทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้นะครับ ได้อะไรครับได้เศษ3ส่วนด้วย20นั่นเองนะครับ ไปดูข้อที่2ครับ เศษ7ส่วน10ลบเศษ5ส่วน9นะครับคุณครูใช้ตารางเข้าช่วยนะครับนำตัวส่วนมาไว้ด้านซ้ายนะครับแล้วก็ คูณด้วยจำนวนนับอันนี้ยาวนิดนึงนะครับ ปรากฏว่านะครับจะได้ตัวที่ซ้ำกันนะครับก็คือ90นั่นเองตัวส่วน10จะต้องคูณด้วย9ครับได้90นะครับและตัวส่วน9ก็จะคูณด้วย10นะครับถึงจะได้90ดูนะครับนี่ฮะ เศษ7ส่วน10นะครับครูคูณด้วย9ทั้งตัวเศษและตัวส่วนส่วนเศษ5ส่วน9ครูคูณด้วย10ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ7 9นะฮะ63 5คูณ10ได้50ตัวส่วนครับ10คูณ9ได้90 9คูณ10ก็ได้90นะตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับ นำตัวเศษมาลบกันครับ63ลบ50นะครับได้เศษ13ส่วน90ข้อนี้นะครับตอบได้เลยครับ ไปดูข้อที่3ครับเศษ8ส่วน9ลบเศษ2ส่วน15นะครับ นักเรียนมาดูนะครับว่าตัวส่วนไม่เท่ากันอีกแล้วนะครับ 9 กับ 15 นะครับ คุณครูก็หา จำนวนนะครับที่มาคูณกับ 9 และ 15 นะครับ แล้ว มีตัวซ้ำกันนั่นเองนะครับ คุณครูนะครับ ได้นะครับตัวที่ซ้ำกันก็คือ 45 นั่นเองนะครับ จะได้ 9 คูณ 5 ครับได้ 45 และ 15 คูณ 3 ครับได้ 45 ครับ ดังนั้นตัวส่วน 9 คูณด้วย 5 ครับนี่ฮะ ตัวส่วน 15 คูณด้วย 3 ครับนี่ครับ 85 นะครับ 40 95 45 เห็นไหมครับ ตรงนี้ได้แล้ว 2 3 6 15 คูณ 3 ก็ 45 ครับ 40 ลบ 6 ครับ นี่ได้เศษ 34 ส่วน 45 นะครับ เป็นคำตอบ ข้อที่ 4 ครับ เศษ 10 ส่วน 12 ลบเศษ 9 ส่วน 21 นะครับ คุณครูนะครับ หานะครับจำนวนที่ซ้ำกัน คุณครูเอาตัวส่วนไว้ด้านซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อาศัยตารางเขาช่วยเนาะ12 7 นะครับ 84 21 คูณ 4 ก็ได้ 84 ครับ ดังนั้นตัวส่วน 12 คูณด้วย 7 และตัวส่วน 21 คูณด้วย 4 นะครับ นี่ฮะ เห็นไหม เวลาคูณนะครับ อย่าลืมนะครับว่าต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะ นี่ 10 คูณ 7 ได้ 70 ครับ 12 7 84 นะครับ 9 4 36 21 คูณ 4 4 1 4 4 2 8 84 ตัวส่วนเท่ากันแล้วครับ นักเรียนนำตัวเศษมาลบกันได้เลย 70 ลบ 36 ครับผม ได้เศษ 34 นะครับ ส่วนด้วย 84 ครับ ซึ่งจะตอบตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ว่ามันเป็นจำนวนคู่ทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับ จะมี 2 นะครับ สามารถหารลงตัวได้เสมอนะฮะ ดังนั้น 34 หารด้วย 2 ได้ 17 นะครับ และ 84 หารด้วย 2 ก็ได้ 42 นะครับ ก็ตอบนะฮะ เศษ 17 ส่วนด้วย 42 นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูก็เฉลยนะครับ การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นลองไปฝึกทำกันนะครับ และนะครับตั้งใจทำนะ เพราะว่า จะเป็นพื้นฐานของการเรียนในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นโชคดีนะครับทำให้ได้นะครับ และอย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อรอชมคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ